ฟังตั้งใจไว้สึกเมื่อไรใครแต่งงานทดแทนคุณมารดาเสียก่อนนะค่อยว่ากันนะแฟนนาครักมานานสึกมาพลันลันวิวา ดีใจจริงนะที่ได้มาร่วมบุญ มาเห็นพ่อนาคนั้นได้ทดแทนคุณ มาเห็นพ่อนาคนั้นได้ทดแทนคุณพระธรรมคำจุนส่งผลบุญหนุนนำอยู่ในหลักสงฆ์ขอให้คงกระทำให้เป็นประจำเพื่อหลักธรรมคำใจ ญาติญาติมาขอมารวมโมทนาทั้งเพื่อนพ้องและพี่น้องหลายตา ทั้งเพื่อนพ้องและพี่น้องหลายตาแสนชื่นอุราเห็นท่านมามากมายเจ้าภาพของคุณมาร่วมบุญไกลไกลบ้านนอกบ้านในซึ้งน้ำใจเหลือเกิน แฟนหน้าไปไหนบอกจะไม่ช้านานมาถือหมอนให้ในตอนวันงาน มาถือหมอนให้ในตอนวันงานผู้ใจชื่นมาแจกพวกกันการเชิญมางานวันนี้ร่วมพิธีไม่มาไม่ขัดไม่เขินเป็นบุญเหลือเกินแม่คุณ เจ้าภาพซาบซึ้งยังติดตรึงในหัวใจเห็นทุกท่านนั้นร่วมงานมากมายเห็นทุกท่านนั้นร่วมงานมากมายโชคดีมีชัยท่านจงได้ผลบุญให้ท่านรวยทรัพย์ธนานับเพิ่มพูนให้สุขสมควรได้ลาภยศเงินทอง
เอาแกะเป็นบายสี ในชั้นต้นนะจะงามเลิศล้นนะเป็นหนักนะเป็นนานี่จะคอนจะแขกคนละจะแก่จะทำบัวงายบัวความดูงามตาละจะแก่เป็นลางนวกลายดังหุ่นละจะงามสมบูรณ์รถนะจะนาอายุรุ่นเรายังเข้าสิบหกกับผมมาดามาเขียวดกกระลนกงามสง่า ทั้งหยดย้อยดังกับพลอยมุกดาเมืองและสั่งมา ได้พบนางละจังทำเอียงอายว่าชายหาดเล็กก็ลนทำที่บอกเหตุแต่รังกับละสังลูกดอกเป็นกอกข้างในมันบอกเสียจังไข่หนอไข่ช่างประดับนับประดาเอาชานที่ซองก็ล้นแต่ของนวิเศษประดับไปด้วยเพชร อันมีค่าก็เลยดูพลอยมุกวาวช่างข่าวนั้นในตาและจะแกะเป็นม้ากระบอกพระรถขึ้นทรงจิตอนงและก็ทรงปีกข้างของพรนั้นในกลางพระเมฆามารดาทรงนั้นก็ไม่ให้จากเมืองฟ้าเจ้าของนี้แม่มาจนพบผ่านไทยของช้างที่สามก็แลดูงามและยับเอาลายทองแล้วก็ไปประดับในมันเพื่อวันแก้วแหวนเงินทองกันล้นแต่ของทุกคันและจะแกะเป็นช้างช้างมโนราจิตอนง ดูสวยดีละยิ่งฉันที่สี่ดูดีน่าดูจะแก่เป็นมะแลงผู้ตอมดอกไม้เสียงดังหึงหึงว่าพึ่งเผาบางยอกทั้งยาวที่ดอกใหญ่นะจะแก่เป็นนางไกลดังพลามแบกซ้อนเดินตามที่เมียเอ้ยแล้วมาพบที่เพกนะเป็นเอกผู้รักที่ทศกัณฐ์ขับมาก็เลยมันดังเอาไงก็มีทั้งดอกทั้งดวงนะเป็นพวงนะสวายและประดับเอาไว้ เสร็จครบทันละเอาชั้นที่ห้าก็แลดูพอก็ละมีเสียงแต่พอเหมือนบนสวรรค์แลดูดอกไม้ ก็ลายอย่างละจะแกะเป็นลางพระราหูอมจันทร์และดูเมฆหมอกนะกำลังจะเบิกพระจันทร์แล้วก็ยึดเวลาหูนะก็ยับและดูท้องฟ้าก็ว่าเวลาจวนคำวงเดือนนะก็ดำดำเป็นสีแดงและดูลวดลายนะคล้ายกระต่ายจงจังละฝีมือของท่านที่ควรนำมาแถลงสวยและงามดีในบายที่จัดแจงนะจังตอบจังแดงนะถึงพ่อตา
สุริยงขึ้นสองรถลับเหลี่ยมบรรพต อยู่คนทอนรัศมี สีเหลืองหมดนะช่องนางกินนอนเด็กเจ้าเปรมปรี กำลังโสภาละเอ้ยหน้าถนอมละมุนละมอมมาทั้งอินทรีเพิ่งแรกรุ่นเอ้ยว่าดังอรุณี อายุสิบสี่ สารตา เจ้าเคยมาเล่นเป็นนิดนะจรันในหิมนะกรุงเมื่อวันพนาวา เธอบางกรีดเล็ก เก็บนะบุพา สำราญวิญญาณของเจ้ากินนะกรุงนรี บังคับนระบำเอ้ยว่ารำร้องสนั่นก้องเธอทั้งไพรสี ทำนะกรุงกระบวนนายวนนี้เธอเสียงเจ้าดี เพราะจับใจ สำเนียงน้องเอ้ยมาร้องรำว่าโอ้ ว่ากำมาแต่ปางใดมาอยู่ด้วยกันหลักหลักคนหรือจะพลัดกันไป โอ้แม่พวงรุ่งมาลาย ชื่นอุราหันละพี่วังถนอมหอมระรื่นจะไปเป็นอื่นเสียแล้วหรือจ๊ะหล่อนจ้า เสียแรงฉันหวังนะจะต้องนั่งโศกา พระชนและนาง ออกฟูงฟองร่างยุพินนะเจ้ากินนะรี เอ้ยเอาปากตีเอ้ยเป็นเสียงของ ว่าโน ตระนอง ตระนอดนอดน้องนอดน้องนอดน้องนอดนอดน้องนอดนอดน้องตระนอดนอดน้องนอดน้องนอดน้องตระนอดนอดน้องนอดน้องนอดน้องเน่ช่างถูกทำนองเอ้ยจังหวะหวานปากเอาปากเอ้ยมาทำเป็นปีเน่ว่าต่อยตะดิตริตีตะดิตริตีตะดิตริตีตริตริตีตริตริตีตะดิตริตีตีตีตะดิตีตะดิตริตีตีตีตะดิตี โอ้แม่สี สบายมาอย่างไรเล่าน้องเอ้ยมาบอกมา มาเคยละครั้งละครางเอ้ยไปในเรื่องอันใดโอ้แม่แพรสีไพร เสียแรงฉันหวัง ว่าตั้งใจขอเชิญน้องไป อยู่นะกับพี่ มาเธอปั๊บปั๊บปั๊บแม่ยังกริ่งแน่มา เธอปั๊บปั๊บปั๊บแม่ ยังกริ่งแน่แม่ ยังนิ่งเอ้ยอยู่นะกับพี่ แม่ขาวประหลาดเอ้ยสะอาดดีเชิญมาไปนะกับพี่ เถิดนะแก้วตา ว่าดอกเอ้ยว่าดอกรักหัวอกน่าจะหักเสียแล้วละจ๊ะหลอนจ้า เสียแรงฉันหวัง ว่าตั้งใจมา ทำไมเมตตาและฉันคงตรอมใจ ตายเออ เข้าสู่รอบที่สองนะจ๊ะชัยยะชัยยะ จุดเทียน สังเวียนรอบปลายสี รื่นเริงเรือดีเกษมสุขสี สโมสร ขอ คุณพระ อวยชัยให้พร ให้สุนทรวัฒนา สุขารม ชัยยะชัยยะ รื่นเริงสำราญระรื่นชื่นบานในงานกุศล เทศไทยช่วยดลให้ญาติทั้งหลายจงสุขสม ตามประเพณีแต่ก่อนการโบราณนิยม ล้วนชื่นชมพิรมเรือน สำราญฤทัย มา ธีรเดชและจันจิรา ตั้งใจ ราชธานีไว้พรให้วิโรจน์รุ่งวรา นัน มีงานครั้งคราใดฝากไว้ด้วยนะคะ จะบทลูกบทหลาน อาจารย์ธีรเดชจันจิราพร้อมด้วยปี่พาทย์ราชธานี ติดต่อได้จ้ะแม่จ๋า ญาติพี่น้องทั่วหน้าต่างพากันมานะรวมสามัคคี ร่วมบุญกันและในวันนี้ให้มีโชคดีโดยทั่วกัน เล่าเทพธิดา โสภานาวัน เทพไทยทุกชั้นอาสูรกุมพันและวิทยาพร ผู้ มีคุณธรรมประจำตนและเป็นคนดี ผู้ มีคุณธรรมประจำตนและเป็นคนดี ซื่อตรงคงที่ไม่มีพันแปรเที่ยงแท้แน่นอน บากบั่นงานจิต มีคิดย่อหย่อน เทพช่วยอวยพรและสร้างสรรค์เสริมเจริญชัย ให้เจ้าภาพมีสุขห่างไกลพ้นทุกข์นิรันตราย ผู้พยองปองร้ายจงแพ้พ่ายมาลายไป สิ่งใดประสงค์ ขอจงเสร็จได้ เกียรติระเบิดไกลทรัพย์สินเงินทองเรื่องล้นเช กำลังจะเข้าสู่รอบที่สามรอบสุดท้ายแล้วจ้ะแม่จ๋า สั่งสีกาของพ่อนาคอยู่เถิดที่รักและอย่ามองมัวสั่งสีกาลากันให้ทั่วอยู่เถิดทูลหัวอย่ามัวมองลาแล้วสีกาโอ้แม่เนื้อทองแล้วเจ้าอย่ามองแล้วเจ้าอย่ามนนะจงเป็นคนรักเดียวเอ่ยให้รอคอยนะก่อน ส่วนตัวหมอควันก็ไม่ได้ชานี่ก็ได้เวลาอย่ามัวปล่อยคืนรอไปนานก็จะพาก่อยเอาแน่นอนแล้วมาบ่อยๆแล้วจะไม่ค่อยจืดจางเอ่ยไม่เมื่อหน้ามองมัว เข้าสู่รอบที่สามภาวนาว่าชัยยะชัยยะ โอ้ นาคจ๋า สีกาขอสั่งแน่น้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรแน่มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ เอ้ยครึ่ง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 ครึ่งเก่งเก่งครึ่งเก่ง ปฏิบัติแบบองค์พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำมาเดินตามธรรมะนาคต้องลดละ จะข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วและทำตัวโสมมเน่คอยสอนญาติโยมทุกทุกวันเน่จะจากกันไป นะ เอ้ยครึ่ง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 ครึ่งเข่งครึ่งเข่ง จะจากกันไป ใจ แทบสิ้นจากไปครองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นและเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกันนั่นเนไปแสนไกล ไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ผมทำให้ญาติโยมเนที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากนับพนาคจากไปสุดแสนอะไรหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนาคเอ้ยกึ่งเอ้ยกึ่งเอ้ยกึ่ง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 เก่งเก่งกึ่งเก่ง สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้าวันวานยามเจ็บป่วยนะใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉันตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตาละรวงของสีกามองหาไม่มีแอบมองหน้ากุลา ไอ้กึ่ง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 กึ่งเก่งเก่งกึ่งเก่ง แอบมองหน้าลา น้ำตาตกนะขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกันเนินนมานานปีนับตั้งแต่นี้นะถ้าต้องห่างไกล ขอเตือนสักนิดสักนิดสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามันหมายศึกมาเมื่อไรแล้วจะให้ รางวัล ข้าพเจ้านี้หรือนี่หรือดุจของเวียน ข้าพเจ้านี้หรือนี่หรือดุจของเวียนจุดเทียนประนมมือ เอ่ยนมัสการจุดเทียนประนมมือ เอ่ยนมัสการ ชัยยะชัยยะรอบสุดท้ายแล้วจ้ะแม่จ๋า
คณะกรรมการเข้าเก็บไม้แส้ได้เลยนะครับ ปัจจัยที่อยู่ใบสีช่วยเก็บให้หน่อยนะครับและจะได้นับยอด กรรมการจ๋าช่วยเก็บไม้แส้ให้หน่อยนะครับ
ขอเคารพนบน้อมนบน้อมขึ้นเหนือเสียง ขอเคารพนบน้อมนบน้อมขึ้นเหนือเสียงจุดเทียนอธิษฐานเอ่ยเทพเทวา จุดเทียนอธิษฐานเอ่ยเทพเทวา
ใกล้จะบรรจบครบแล้วนะครับสามรอบนะครับ ถ้านาคหิวข้าวทนอีกแป๊บเดียวนะลูกนะ <laughs> เดี๋ยวก็เสร็จลูก
เทียนบรรจบครบงามครบงามได้สามรอบ เทียนบรรจบครบงามครบงามได้สามรอบตามระบอบแบบโบราณ